สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 8 ของรายการหลวงจีน Channel นะครับ ใน EP นี้นะครับ ผมจะมาสรุปไทม์ไลน์ของจักรวาล MCU หลังจากที่โทนี่สตาร์คดีดนิ้วแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ จนมาถึงเหตุการณ์ที่เซเลสเทียลนามว่าเทียมัตอุบัติขึ้นนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ระหว่างนี้บ้าง มีเรื่องราวใดเกิดก่อนและหลังนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มนะครับว่า 3 อาทิตย์หลังจากการดีดนิ้วนะครับ เป็นเหตุการณ์ของวันนาแม็กซิมอฟนะครับ ที่เข้าถึงพลังสกาเลตวิชนะครับ แล้วก็เริ่มเรียนรู้ศาสตร์เวทลึกลับจากคัมภีร์ดาร์คโฮลนะครับ รายละเอียดเนี่ยเข้าไปชมในซีรีส์เองนะครับ 6 เดือนหลังจากการดีดนิ้ว แซมวิลสันร่วมมือกับบักกี้บาร์นก็หยุดยั้งเหล่าผู้ก่อการร้ายที่มีพลังเหนือมนุษย์นะครับ และแซมนะครับ ก็ถือโล่ไวเบเนียมเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ ได้ชุดใหม่ด้วย ได้ชุดใหม่มาจากวากันดา ส่วนรายละเอียดในเรื่องราวก็ไปติดตามในซีรีส์นะครับ 7 เดือนหลังจากการดีดนิ้วนะครับซางฉีนะครับปะทะกับแมนดาริน ซึ่งคือพ่อตัวเอง ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของเทนลิง แล้วก็มีเหตุการณ์เข้าไปในหมู่บ้านถาโหลแล้วก็ไปเจอกับเหล่าผู้พิทักษ์ แล้วก็เหล่าผู้มาจากความมืด ก็เรื่องราวสนุกเข้มข้นนะครับ ก็ติดตามชมในหนังเดี่ยวของซางฉีภาคแรกนะครับ 8 เดือนหลังจากการดีดนิ้วนะครับปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนนะครับปะทะกับมิสเตอริโออันนี้คือสไปเดอร์แมนภาค 2 แล้วก็เรื่องราวจะต่อเนื่องกันเลยนะครับ ห่างกันมาอีกประมาณแค่อาทิตย์เดียว ก็จะเป็นเรื่องราวในสไปเดอร์แมนภาค 3 ก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์ถูกเปิดเผยตัวตนนะครับ แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือกับดร.สเตนให้ลบความทรงจำของคนทั้งโลกนะครับ จนเกิดเหตุการณ์ multiverse แหกแบบไหนแหกยังไง วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ทุกคนก็น่าจะไปดูหนังเรื่อง Spider-Man ภาค 3 กันแล้วนะครับว่าเป็นยังไง ก็ไม่ spoil แล้วกันนะครับ ไปดูกันเองครับเผื่อคนยังไม่ได้ดูเนาะต่อเลยนะครับ หลังจากที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์และดร.สเตนนะครับ จัดการเรื่องวุ่นๆในการแหก multiverse ได้ ผ่านมาอีก ผมว่าน่าจะไม่นานนักนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่เทียมัตนะครับกำลังอุบัติ แล้วก็เหล่าอีเทอร์นอลนะครับหลบซ่อนตัวอยู่ในโลกนานนับ 5,000 ปี ก็มาหยุดยั้งกระบวนการอุบัติครั้งนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ไปดูในหนังเดี่ยวเรื่องอีเทอร์นอลนะครับ หนังเดี่ยวเรื่องนี้นะครับจะมีการเปิดตัวแบ็กไนท์ด้วย ก็คือเป็นอัศวินคนใหม่ แล้วก็น่าจะเข้ามาร่วมอยู่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในทีมอเวนเจอร์ด้วยในอนาคตนะครับ ส่วนเรื่องราวของฮอคอายและเคทบิชอปนะครับ อันนี้นะครับผมไม่ฟันธงว่าเกิดเหตุการณ์เนี้ยตอนไหน แต่ถ้าเกิดให้ผม วิเคราะห์หรือเดามโน ผมว่าน่าจะเกิดก่อนที่เทียมัตจะอุบัติ เพราะว่าเหตุการณ์ในเรื่องฮอคอายเนี่ยในซีรีส์ฮอคอายเดี่ยวเนี่ย มันไม่มีการเอ่ยถึงการอุบัติของเทียมัตเลย เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกนะครับ ไม่เป็นไปไม่ได้ที่ฮอคอายจะไม่ตื่นเต้นหรือไม่อะไรเลย เพราะฮอคอายก็เป็นอเวนเจอร์ ก็ จบเรื่องราวของการเรียงไทม์ไลน์แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าวันที่ผมอัพคลิปเนี่ยมันคือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ก็นั่นหมายความว่า มีเหตุการณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่ยังไม่เปิดเผยที่ยังไม่ชัดเจน และ ซีรีส์ต่างๆ ที่จะตามมาในช่อง Disney Plus ของ Marvel อีกเพียบ ก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับ EP ที่ 8 EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ